ออนซอนพริกค่ะพี่น้อง ขาวงาม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูหม่ำเจ้าของเนาะค่ะหม่ำพากินพาแซ่บอันนี้เป็นหม่ำเนื้อเด้อค่ะพี่น้องหม่ำเนื้อล้วน อยู่ห่านก็จะมีหม่ำเนื้อล้วนกับหมูล้วนเด้อค่ะพี่น้องนี่โอ้โหแยกออกแบบนี้เลย อันนี้มวยอบมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องอบมาฮ้อนๆเลยจ้ะแล้วก็พามาพร้อม เห็นบ่ กินกับอันนี้ ลูกโดด โอ้ ลูกโดดงามๆพี่น้อง ขาวๆเลยพริก เอาไว้นี่มีกระเทียมมานำ หน่อยหนึ่ง ให้พี่น้องเห็นนำกันเอา หม่ำนี่ก็สิมีแบบกลมแล้วก็แบบยาวแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องราคาซ้ำกัน130 บาทถ้าผู้ใดสนใจก็ตื้นๆมาได้มีหมูแล้วก็เนื้ออันนี้บ่มีตับเด้อค่ะพี่น้องเป็นหม่ำหมูล้วนเนื้อล้วนเนาะจ้ะ ได้กองเขามาใหม่ค่ะพี่น้อง อุดหนุนแม่ค้า หอมคักเด้อค่ะ ส้มผักก็มีค่ะพี่น้อง กิมจิอีสาน กระเทียม เข้ากันค่ะ ส้มพอดีเด้อจ้ะหม่ำ เปรี้ยวกลมกล่อม ส้มผักแซ่บๆ หั่นใส่น้ำมะพร้าว ออนซอนพริกค่ะพี่น้อง ขาวงาม อร่อย บ่แม่นส้มอย่างเดียวนะพี่น้อง เป็นส้มแบบกลมกล่อมนำ นัวๆ แซ่บจ้ะพี่น้อง อร่อยมาก <laughs> เสียงประทัด หว่างออกพรรษา เขาจุดประทัดกันเต็ม หมาอยู่เฮือนย้าน แล่นเข้าในเฮือน ผักชี อร่อย พี่น้อง พริก งาม หนังอันนี้ไผจะกินก็ได้ บ่กินก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันกินได้ อากาศดีค่ะพี่น้อง นั่งกินหลังออฟฟิศคือเก่า อร่อยมาก หม่ำนี่ก็เฮ็ดสดใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ใส่กันกับอันลูกโดดใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง สมุนมาล่ะ ส้มผัก แซ่บ ลืมบอก พี่น้อง ถ้าสั่งไป ไผบ่กินสุกคือหมวยกะเอาไปตากแดดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง จัก 3 ชั่วโมง ตากแดดก่อนแล้วกะเอามาผ่ากินเลยค่ะ ตากแดดให้เพิ่นหมาดนะคะพี่น้อง เพราะว่าได้ไปเพิ่นก็จะชื้นๆ นิดนึง ถ้าไผอยากกินสุกคือหมวยกะย่างหรือว่าทอดหรือว่าอบได้เลยค่ะ หอม กินแกล้มกับลูกโดดกระเทียม เข้ากัน อร่อย แซ่บ กินบ่ปากบ่จาพี่น้อง แซ่บคัก ข้าวเหนียวฮ้อน กินกับหยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็ได้เมนูหม่ำเนื้อเนาะค่ะพี่น้อง มาฝากพี่ต่อน้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็ส้มผักแกมลูกโดด แล้วก็กระเทียมสด สำหรับคลิปนี้ไปละเด้อค่ะ